สวัสดีจ้า วันนี้ แฟมิลี่ บ้านๆเจอกันอีกแล้ว วันนี้เรา มากินผลไม้กันลดความอ้วน
นะ ไหนขอดูผลไม้ลดความอ้วนหน่อยดิ
กิน ผลไม้ลดความอ้วนกัน แล้ววันนี้เราต้องปอกเองด้วย เพราะว่าตอนไปซื้อแม่ค้าเขาไม่ปอกให้ กินได้ยังก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวขอทดลอง
อุ้ย ไม่เอาเลือดด้วยนะตุก
น่าจะได้แล้วเนาะ เนี่ย เราลองเฉือนดูก่อนได้ไหม
เคยปอกหรือเปล่า
ไม่เคย นี่คือครั้งแรกเหมือนกัน
เวรกรรม
มันต้องได้กินสิ เฮ้ย เพิ่มเหนียวๆ กินได้ยังอะ
รับรองคอมเมนต์เพียบแน่เลยวัน
อุ๊ย ถุงมือถุงมือ
ถุงมือดิ ไหวเปล่าเนี่ย
เฮ้ย มันยังเหมือนยังเขียวอยู่เลยเนาะ แต่ตอนไปซื้อเขาบอกว่าอีก 3-4 วัน
ก็เราก็ทำเหมือนกับที่เขาที่ร้านค้าเขาให้เราไอ้แตะดูก่อนนะว่ามันนิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ลองดูก่อนเนาะ
เออเนี่ยไง เออ ฮะผมจิ้มเหรอ โอ้โห
แข็งเหรอ
แข็งโป๊กเลย
ยังกินไม่ได้นะ
ก็อ้วนลองดูดิ
โหยยัง
ยังใช่ไหม
แข็งกับหินอ่ะ
แข็งกับหินเลยอ่ะ
โหย
เอาไง บ่มไว้ก่อน
sorry แดกไม่ได้
โปรดติดตามตอนต่อไป
เฮ้ยเศร้า โอเค แค่นี้แล้วกันนะ
เดี๋ยวเราค่อยมาอีกหลายวันเราค่อยมาเจอกันอีกทีหนึ่ง
โอเค
โอเคจ้ะ